ถ้าพูดถึงเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะคะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรค่ะตั้งใจที่จะผลักดันตั้งใจที่จะสนับสนุนให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะรัฐบาลทำคนเดียวไม่ได้ ใครสักคนทำคนเดียวไม่ได้ค่ะก็ต้องอาศัยพี่น้องประชาชนร่วมกันอาศัยชุมชนร่วมกันอาศัยทุกภาคส่วนร่วมกันที่จะผลักดันให้เกิด เป็นรูปธรรมให้ซอฟต์พาวเวอร์สามารถสร้างมูลค่าได้ตามความประสงค์ของสิ่งที่เราพวกเราทุกคนประสงค์ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะถ้าจะพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์อยู่รอบตัวเราค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารศิลปะวัฒนธรรมหรือแม้กระทั่ง ความเชื่อค่ะที่เรียกกันว่าสายมูต่างๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะสามารถดึงดูดให้เปลี่ยนจากสิ่งที่มีอยู่มาเป็นมูลค่า ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่นะคะ